สวัสดีค่ะ อัลโหล วันนี้มาพบกันกับเคล็ดลับเพื่อปลดล็อกให้ใครหลายๆคนนะคะ นี่คือพวงระฆังนะคะ พวงระฆังนะคะ ที่ผ่านการทำพิธีมาแล้วนะคะ แขวนไว้ ที่ ห้องที่คุณทำงานค่ะ ไม่ว่าจะคุณจะทำงานที่บ้าน อยู่ด้วย ทำงานด้วย สามารถที่จะหามาเพื่อกระตุ้น ค้าขายร่ำรวยโชคลาภนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แขวนไว้เลยนะคะ อันนี้ด้านเปิดเข้าห้องนะคะ ส่วนมาดูด้าน อีกด้านหนึ่งตัวบิดประตูนะคะ นี่เลยนะคะ มาดู พวง อันนี้เหรียญเดียวก็ได้ ข้าวเหรียญก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ คือถ้าคุณอยู่อาศัยแล้วก็ ทำงานด้วยที่บ้าน ก็หาเหรียญลักษณะอย่างนี้นะคะ มากระตุ้นมาปลดล็อกที่มันเงียบเงียบ ขายของไม่ปัง เจ้านายไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นประโยชน์ สามารถที่จะหากระตุ้นไว้ได้นะคะ เหรียญเดียวได้ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญก็ได้นะคะ โอเคไหมคะ ชัดเจนนะคะ หาลักษณะ เหรียญ เป็นเหรียญจีนนะคะ ด้ายแดง เป็นพวง แขวนไว้ได้เลยค่ะ ทางประตูเข้าห้องทำงานนะคะ โอเค แล้วเองๆนะคะ จัดไปค่ะ ใครทำใครได้ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ